แม่ขาอาการแม่เป็นอะไรบ้างคะ
มือชาเท้าชาเนี่ยจ้ะเป็นนักแล้วแม่ปวดเนี่ยกะปวดแม่ก็บีบมันก็บ่หายเอกะ
จะเป็นเฉพาะข้างซ้ายเหรอจ๊ะแม่จ๋า
ข้างซ้ายจ้ะ
เป็นแค่ตรงแขน
แขนแล้วก็มาลงมาเนี่ยปวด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 เอกะปวดนักพอกะปวดแล้วก็แม่ก็เอายาหม่องเขาลูบลูบลูบเอกะทาจนมันร้อนวึดวึดวึดเอกะ
พอมันปวดก็ทาถึงจะออกไปทำงาน
ก็มันปวดแม่ก็ใส่ยาหม่องอันพอดีหลานไปขายเอกะหลานว่ายายเอาอันนี้ไปกินเถอะเอกะดีนะเอกะยายก็ซื้อ
จ้ะ
อันหนึ่งเอกะ
จ้ะ
กินรู้สึกว่าดีกะ
เป็นไงบ้างคะพอทานไป
ก็เขาก็หลับสบาย
หลับสบายเลย อาการปวดเป็นยังไงบ้าง
มันก็หายไปน่ะมันปวดเลยน่ะมันดีนะแล้วก็มันกระปุกนึงมันก็900 ปลายเนาะ
จ้ะ
ก็มันดีจะอันก็ดีกะเราก็จะแนะนำให้คน
สวัสดีค่ะชิวจากบริษัท Balance Brand ค่ะวันนี้นะคะชิวอยู่ที่อำเภอแม่ออนค่ะจังหวัดเชียงใหม่ค่ะวันนี้นะคะชิวอยู่กับคุณแม่นีค่ะแม่นีนะคะมีอาการมือเท้าชาค่ะแล้วก็บอกว่านอนไม่ค่อยหลับเลยนะคะแต่ว่าหลังจากที่ทานตัว Balance UCore นะคะคุณแม่บอกว่าหลับสบายเลยนะคะเดี๋ยวเราไปฟังจากปากคุณแม่เลยค่ะว่าคุณแม่นะคะหลังจากที่ทานตัว Balance UCore เนี่ยอาการดีขึ้นยังไงบ้างนะคะเพราะว่าคุณแม่นะคะมีอาชีพนะคะเลี้ยงลูกหมูด้วยนะคะคุณแม่คะสวัสดีค่ะ
สวัสดี
คุณแม่ช่วยแนะนำตัวอีกทีหนึ่งนะคะให้กับคนที่ชมคลิปนี้หน่อยค่ะ
อ๋ออันนี้อันชื่อเล่นชื่อมณีเจ้า
จ้าแม่ขาอาการแม่เป็นอะไรบ้างคะ
มือชาเท้าชาเนี่ยเจ้า
จ้ะเป็นมานานยังจ้ะแม่จ๋า
เป็นมาปอนานเจ้า
จ้ะแม่มีการไปพบแพทย์อะไรอย่างนี้ไหมคะ
ไปแล้วก็อันเปิ้นก็บอกว่าหยังเปิ้นก็ว่าให้กินยาเฮาก็ไปเอายาความดันเนี่ยเอกอะ
อ๋อมีอาการของความดันด้วยเหรอจ๊ะแม่จ๋าความดันนี่ของคุณแม่อยู่เท่าไหร่จ๊ะ
130
130
เจ้า
แล้วอาการที่คุณแม่เป็นเนี่ยเป็นหนักมากไหมคะที่คุณแม่บอกว่าเป็นอาการ
เป็นนักแล้วแม่ปวดเนี่ยกะปวดแม่ก็บีบมันก็บ่หายเอกะ
จะเป็นเฉพาะข้างซ้ายเหรอจ๊ะแม่จ๋า
ข้างซ้ายเจ้า
แล้วตรงขาเป็นไหมจ๊ะแม่
มาเป็น
เป็นแค่ตรงแขน
แขนแล้วก็มาลงมาเนี่ยปวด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 เอกะ
ก็บีบนวด
บีบนวดเจ้า
นะคะระดับความปวดเนี่ยคุณแม่เต็ม10คุณแม่ให้เท่าไหร่
ปวดนักพอกะ
หนักหนักเลยนะคะ
ปวดจนนอนเอามือวางวางก่อมได้นะแม่ก็เลยนั่งนี่ก็ได้ จนมันเมื่อยมันอยากจะหิวจะอ่อนเพลียกะแม่ก็นอนนี่ก็นอนสักพักมันก็หลับเวลาตื่นก็คือตื่นเลยอ่ะ
จ้ะ
แต่ก่อนมานอนบอกใครรับ กินข้าวก็บอกใครล้ำเดี๋ยวนี้ล้ำ
กินข้าวไม่ค่อยอร่อยเลยนะ
เดี๋ยวนี้อร่อย
นะคะคุณแม่บอกว่าต้อง มีการไปเลี้ยงหมูไปทำการเกษตรด้วย
เจ้า
นะคะตอนนั้นที่คุณแม่ยังไม่เจอตัว Balance UCore เนี่ย เวลาอาการมันปวดเนี่ยมันส่งผลกระทบ
ปวดแล้วก็แม่ก็เอายาหม่องเขาลูบลูบลูบเอกอะทาจนมันร้อนวุดวุดวุดเอกอะ
พอมันปวดก็ทาถึงจะออกไปทำงาน
ก็มันปวดแม่ก็ใส่ยาหม่อง แล้วเดี๋ยวนี้มันก็ดีเป็นหยัง
แต่ตอนนี้พอคุณแม่มาทานมันดีขึ้น
ดีขึ้นจ้ะ
ทำไมคุณแม่ถึงยอมเปิดใจที่จะทาน เพราะว่าผู้สูงอายุเนาะ
เจ้า
เขาจะไม่ค่อยแบบอยากจะทานอาหารเสริมเท่าไหร่
อันพอดีหลานไปขายนี่กะหลานว่า ยายเอาอันนี้ไปกินเถอะอีกอะดีนะอีกอะยายก็ซื้อ
จ้ะ
อันหนึ่งเอกอะ
จ้ะ
กินรู้สึกว่าดีอีกอะ
ตอนแรกคุณยายเชื่อไหมว่าเออมันจะดีจริงเหรอ
ยายก็ว่าโอ้บักกินละบักกินอีกอะยาย
อ๋อตอนแรกยังไม่กินหรอก
บ่กิน
แต่อย่างที่บอกว่า Balance UCore ของเรานะคะมีอย. แล้วก็มีฮาลาลด้วยนะแต่ตอนนี้ยายก็พิสูจน์แล้วว่ามันดีจริง กินไปกี่กระปุกคะยาย
ซึ่งยังอันซึ่งกระปุก
อ๋อหนึ่งกระปุก
ยังหันสักเม็ดสองเม็ดเนี่ย
แล้วคุณยายปกติทานช่วงไหนบ้าง
ช่วงเข้านอน
อ๋อก่อนเข้านอน1 เม็ด
เจ้า
เป็นไงบ้างคะพอทานไป
ก็เขาก็หลับไปสบาย
หลับสบายเลยอาการปวดเป็นยังไงบ้าง
เจ้า มันก็หายไปน่ะ มันปวดเลยน่ะ
ต้องทายาหม่องอยู่ไหมตอนนี้
ไม่ได้ทานละ
ไม่ทาแล้ว หลับก็หลับสบาย
หลับเวลาตื่นบักตี 4ตี 5เราก็ตื่นตื่นกันลุกเลยแก
เพราะว่าคุณภาพของการนอนหลับคุณยายก็ดีขึ้น
ดี
ตื่นก็ตื่นเลย
ตื่นเลย
อุ้มหมูไหวด้วยตอนนี้ <laughs> นะคะอยากให้คุณยายนะคะฝากบอกอะไร ผู้สูงอายุและการที่เขามาดูคลิปนี้ แล้วเขาปวดเมื่อยนอนไม่หลับนะคะมือเท้าชา อยากให้คุณยายฝากบอกเป็นภาษาเหนือเลยเจ้า
เจ้า
ที่เขาดูคลิปนี้อยู่แล้วเผื่อจะเป็นทางออกกับเขา
เจ้า
นะคะ ให้คุณยายฝากบอกเลย
มันดีนะแล้วก็มันกระปุกนึงมันก็900ป่ายอีเนาะ
จ้ะ
โอ้ก็มันดีจะอันก็ดีกะเราก็จะแนะนำให้เพิ่น
เรื่องราคาคุณยายว่าแพงไหม
มันก็บ่แปงเนาะมันก็มาเอี้ยเพิ่นก็ขายกันอย่างเอี้ยเนาะเฮาพอในทีวีเนาะ999ก็มีเนาะพันก็มี